คนคือทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุด ที่จะนำพาความสำเร็จมาให้กับธุรกิจ ถ้าเปรียบบริษัทเป็นบ้าน พนักงานก็เหมือนคนในครอบครัว พบกับรายการ Happy SME ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายความคิด หลากหลายแนวทาง วิธีการบริหารองค์กรอย่างไรให้มีความสุข และเติบโตได้อย่างยั่งยืน ด้วยวิธีการนำเสนอรูปแบบใหม่ ลงพื้นที่จริง ถ่ายทำแบบเรียลลิตี้ ไม่มีสคริปต์เพื่อสังเกตการความสุขและการทำงานแบบใกล้ชิดอย่างแท้จริง รวมทั้งพูดคุยกับผู้บริหารของแต่ละองค์กร ในการตีโจทย์และนำมาซึ่งการออกแบบความสุขให้เหมาะสมกับองค์กรของตนเอง ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นก็คือ Happy SME ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาทางช่อง Nation Channel